เห็นสะบัดสะบัดนี้อยากขึ้นแล้วเหรอ อยากขึ้นเลยไหม ใช่ค่ะ ใจเต้นยัง สู้ซ่ายังสู้ซ่า โอเค ใครอยากเห็นเนสร้องเพลงต่อไปไหนขอเสียงดังๆหน่อยได้ครับ นี่ยังไม่ได้เชิญนะเนี่ย เลย อ๋อขึ้นเลยขึ้นเลยเชิญเนสครับผมขึ้นมาครับ นี่นะครับขึ้นมาใบ้หวยนะฮะ
ใช่ค่ะงวดนี้ฝันดีมาก
ว่าไงครับเล่าไป
เปลี่ยนความฝันแล้ว
มันเปลี่ยนกันได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนแล้ว วันนั้นฝันเห็นไก่ เมื่อวานฝันเห็นปืน ไปตีกันเอาเอง เราไม่ยุ่ง
ครับ
8 9 8อิ่มยังคะ ไม่ต้องกินเยอะแยะหรอกเปลือง
มีพรายกระซิบมาว่าห้ามอัดคลิปนะครับ
อ๋อใช่เพราะว่า
เดี๋ยว ถูกหวยก็จ่ายไม่พอนะครับ
<laughs>
ห้ามอัดคลิปนะ
ไม่งั้นก็ซื้อให้เราเลยแล้วกัน ซื้อเพลงให้เราเลย
อย่าอัดไม่อัดคลิปก็จบแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องซื้ออะไร
ค่ะ
นะ โอเค ก็เดี๋ยวฝากเวทีนี้ไว้ให้เนสเลยแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เดี๋ยวลงไปจอยด้วย
จ้า
โอเคไปแล้วนะ
ลงทางนี้เหรอ
ไปทางนี้แหละ
โอเค โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMBN Party Family Day ยอมยอมยอม ดีใจอ่ะ นี่ตื่นเต้นนะคะเนี่ยเมื่อกี้แบบนั่งฟังเพลงไปก็แบบวอร์มร่างกายไปเพราะแบบไม่ได้เจอกันนานนานเนาะนานที่จะมารวมกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ คิดถึงกันหรือเปล่าคะ นิดอย่าเพิ่งคนอยู่ไกลๆที่ไม่ได้มาได้ติดตามข่าวสารลูกๆอยู่เหมือนเดิมไหม โอ้น่ารักจุงเบอร์โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวมาฟังเน็ตร้องเพลงละกันนะคะเมื่อกี้ฟังหนึ่งหนึ่งไปแล้วนี่ก็วันนี้มีเพลงมาฝาก2เพลงแต่ว่าเพลงแรกที่จะร้องเนี่ยเป็นเพลงที่ ไม่ได้ร้องนานแล้วแหละแต่เป็นเพลงแรกที่เนสเชื่อว่าหลายคนเนี่ย ทำให้หลายคนรู้จักกับเนส น่าจะพอนึกกันออกแล้วนะคะถ้าดนตรีขึ้นมาเนี่ยอ๋อกิ้งเลยอ่ะพอกิ้งแล้วเนี่ยร้องตามกันดังๆเลยนะคะมาเลยค่ะ